ที่หัวฉีดน้ำก็สามารถปรับได้
โอ้
สามารถปรับเป็นฝอยได้ ปรับให้แรงไกลได้ครับผมเราสามารถดึงยาวๆได้เลยครับ
อ๋อ จะเห็นได้ชัดนะครับว่าโฟมของ Catcarwash จะเป็นแพนะครับผมคิดว่าหิมะนะ
อืม
โอ้ เป็นน้ำสะอาดมากเลยนะครับ
น้ำสะอาดครับผม เราจะมีบ่อพักทรายอยู่ก็คือส่วนใหญ่แล้วรถที่เข้ามาเนี่ยจะมีพวกทรายพวกอะไรเพื่อไม่ให้ทรายนั้นลงมาในท่อระบายน้ำของหมู่บ้าน ก็จะมีผ้าเช็ดรถให้ฟองน้ำสำหรับเช็ดมีถังน้ำให้ก็จะมีล้างรถสิบครั้งก็คือฟรีหนึ่งครั้งครับผมคุณพ่อมาล้างรถ
อ๋อ อ๋อ
คุณแม่ก็ซักผ้าได้ลูกๆอาจจะเชลฟี่ได้สามารถมาล้างได้ไม่ว่าจะถังน้ำแข็งถังน้ำอะไรก็สามารถมาล้างได้ครับผมเริ่มต้นก็คือหนึ่งบาทครับผม
อ๋อ จี พี เอส บอกเดินตรงไปตรงไปก้าวที่ หนึ่งพัน ก้าวที่ หนึ่งพันหนึ่ง สองพัน เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย สงสัยว่าผมไปเจอคุณพี่ท่านหนึ่งเดี๋ยวไปถามดีกว่าเห็นเขาจ้องจ้องมองมองผมตั้งนานแล้ว
ครับ
สวัสดีครับที่นี่ที่ไหนเหรอครับ
ที่นี่สถาน Catcarwash ครับสถานที่ล้างรถหยอดเหรียญครับผมใจกลางหมู่บ้านสินทิวาธานีอำเภอบางประอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับผม
อ๋อ ก็คือเป็นเจ้าของช็อปที่นี่เลยใช่ไหมครับ
เป็นเจ้าครับผมครับ
โอ้นี่ไงผมเจอตัวจริงแล้วเจ้าของช็อปสาขาอยุธยานั่นเองครับเดี๋ยวคุณพี่นะครับช่วยแนะนำพวกระบบให้หน่อยนะครับว่ามีอะไรบ้าง
อ๋อได้ครับผมได้ครับ
เออตรงนี้มีกี่ตู้ครับมีกี่ช่องล้าง
อ่าตอนนี้มีทั้งหมดสามช่องล้างรถครับผม
อ๋อ
อ่าสามารถล้างได้ทั้งมอเตอร์ไซค์และรถยนต์รถกระบะครับผม
โอ้ก็คือ
แล้วก็ลูกค้าสามารถเอาหาอุปกรณ์อื่นๆมาล้างได้ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูตัวตู้กันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างผมสงสัยตัวตู้นี่มีอะไรบ้างเหรอครับ
ในตู้ก็จะมีระบบฉีดน้ำฉีดโฟมเป่าลมแล้วก็น้ำประปาครับผมแล้วก็สำหรับในตู้คือสามารถหยอดหยอดเหรียญได้ทั้งเหรียญหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทใส่แบงค์สอดแบงค์ได้แล้วก็สแกน
อืม
คิว อาร์ Code จ่ายได้ครับผม
เพราะว่าสำหรับผมเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยพกตังค์สดมาเลยเพราะว่าไม่รู้เป็นอะไรขี้เกียจมากส่วนมากก็จะพกแค่มือถือนะครับก็ก็สามารถล้างรถได้เลยใช่ไหมครับ
ครับผมครับสามารถสแกนได้เลยครับผม
โหฟังก์ชันก็คือครบครันจริงๆครับ
ครับครับผม สามารถดึงไปได้สุดต่อท้ายรถเลยครับผมเวลาฉีดรถกระบะ
โอ้ ก็คือสามารถนี่แบบว่าสามารถฉีดรอบคันได้เลยใช่ไหมครับ
ครับผมฉีดรอบคันได้เลยครับ
โอ้ตอนเก็บก็คือแค่ดึงเหรอครับ
ก็คือครับผมก็คือแค่ดึงเข้าไปดึงนิดนึงให้ได้รอบแล้วก็ก็ปล่อยกลับเข้าไป
เวลาเก็บอะครับเก็บง่ายมากครับเฮ้ยเก็บง่ายจริงครับแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเหมือนตลับเมตรเลยครับ
อ่าอันนี้เป็นสายเหวี่ยงสำหรับหัวฉีดน้ำครับผม
อันนี้ก็สามารถ
ก็คือสามารถเหวี่ยงแล้วก็คือวิ่งได้รอบรถครับผม
เจ๋งมากเลยครับทุกคนอันนี้ก็คือสามารถหมุนได้แบบว่าสามร้อยหกสิบองศาครับจะเป็นรถกระบะหรือว่ารถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ก็สามารถหมุนรอบคันได้เลยครับ
สามารถขับรถขึ้นมาจอดได้เลยไม่ว่าจะรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์รถกระบะเลยครับขึ้นมาจอดก็คือมาจอดที่บริเวณนี้ครับผมพอจอดเสร็จปุ๊บเราก็จะมาหยอดเหรียญที่ตู้จะหยอดเหรียญหรือว่าสแกนแบงก์ก็ได้เดี๋ยวผมจะสาธิตในการสแกนให้ดูเวลาเราจะสแกนปุ๊บเราก็มาเลือกจำนวนเงินสมมติว่าเลือกจะเลือกได้ทีสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทแล้วเราก็เปิดแอปสแกนเดี๋ยวเราจะเปิดสแกนให้ดูครับผม
อ๋อ ไม่เอาเงินสดมาก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยแล้วได้ข่าวว่าที่นี่นะครับก็คือสามารถล้างรถได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยใช่ไหมครับ
ครับผมได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผม
โอ้โหสำหรับใครบางคนนะครับที่แบบเพิ่งเลิกงานมาเนาะก็สามารถแบบมาล้างรถได้เลยนะครับ
พอเราเลือกจำนวนเงินเสร็จปุ๊บเราก็จะมาเลือกที่ คิว อาร์ Code เครื่องก็จะโชว์
อ๋อ
คิว อาร์ Code ขึ้นมาเราก็จะทำสแกนได้เลย อ่าเราก็จะสแกนได้เลยครับ
ก็เป็นอะไรที่สะดวกสบายมากเลยนะครับสำหรับคนที่แบบไม่ได้พกตังค์สดมา
พอเราสแกนเสร็จปุ๊บยอดเงินก็จะมาขึ้นที่ตู้ครับผม
อ๋อ
อ่าก็จะมาขึ้นที่ตู้ได้ทันทีครับผม
สแกนปุ๊บเออยอดก็คือเด้งปั๊บเลยนะครับ
อ่า อ่าก็เด้งที่ตู้ทันทีครับผมสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทจนถึงห้าสิบบาทครับผมต่อครั้งเป็นเหรียญคือเริ่มได้ตั้งแต่หนึ่งบาทสองบาทห้าบาทแล้วก็สิบบาท
ก็คือแบบว่าจะพกมาแค่บาทเดียวก็สามารถร้อย
บาทเดียวก็ได้ครับสำหรับมอเตอร์ไซค์ครับผมทีล้างหนึ่งบาทสองบาทเพื่อล้างล้อล้างคราบฝุ่นคราบโคลนก็ได้ครับผมเดี๋ยวเราสาธิตให้ดูครับความแรงของน้ำ
อ๋อ อ๋อ
เมื่อเราหยิบหัวฉีดน้ำปุ๊บเราก็จะมากดตรงที่ฉีดน้ำนะครับ
อ๋อครับ
พอกดเสร็จ ที่หัวฉีดน้ำก็สามารถปรับได้
โอ้ แล้วน้ำก็คือแรงมากเลยนะครับก็แล้วก็สามารถปรับได้เลยใช่ไหมครับ
คือสามารถปรับได้ สามารถปรับเป็นฝอยได้ปรับให้แรงไกลได้ครับผมที่หัวนะครับผม
อ๋อ อ๋อ
สามารถปรับได้ นี่ครับพอจะล้างพื้นจะล้างพื้นก็ได้ครับผม
ก็คือจะเห็นได้ เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าน้ำแรงจนคราบสิ่งสกปรกในพื้นนะครับก็คือออกหมดเลยนะครับนี่ โอ้โหน้ำที่สาขา Catcarwash สาขาอยุธยานี่คือแรงจริงเลยนะครับอ่า
พอหลังจากเราฉีดเสร็จปุ๊บถ้าเรายังไม่ใช้ปุ๊บเราก็กดปิดอ่า พอกดปิดเพื่อจะไม่ให้เสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม
อ๋อ เงิน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าจะสามร้อยหกสิบองศาจริงหรือเปล่าตอนฉีดน้ำครับ
นี่ครับจะฉีดแล้วจะหมุนได้ครับผม
อ๋อ
ตัวนี้จะหมุนได้
ก็ก็คือหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยครับ นี่ก็คือจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าสามารถหมุนได้ครบสามร้อยหกสิบองศานะครับจะรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์นะครับก็สามารถหมุนได้ทั่วคันเลยนะครับระบบต่อไปครับคือระบบอะไรครับ
ก็คือระบบฉีดโฟมครับผมฉีดโฟมก็จะมีสายม้วนเป็นโลครับผมเราสามารถดึงได้ไปยาวๆได้เลยครับผม
คุณพี่ ฉีดโฟม
เราสามารถดึงยาวๆได้เลยครับ
อันนี้ก็คือออกจากนอกช็อปนะครับยังสามารถแบบ <laughs> ดึงได้เลยครับโอ้โหสายเขายาวจริงครับ
เวลาฉีดก็คือเราก็จะมากดก็คือมากดตรงตุ่มฉีดโฟม
อืม
พอกดแล้วก็
โอ้โห จะเห็นได้ชัดนะครับว่าโฟมของ Catcarwash จะเป็นแพรนะครับอ่าก็คือฉีดปุ๊บก็สามารถแบบว่าทั่วรอบคันนะครับ ได้ข่าวว่าโฟมที่ Catcarwash นะครับเห็นได้ข่าวว่าเขาผสมเป็นโฟมที่ผสมกับแว็กอ่าก็คือ ฉีดโฟมเสร็จก็คือทิ้งไว้สักแบบว่าประมาณห้านาทีครับก็รถก็จะแววเลยนะครับ โอ้โห ผมคิดว่าหิมะนะ <laughs> โอ้โหนึกว่าอยู่ขั้วโลกเหนือก็คือขาวแบบ <laughs> เป็นแพรเลยครับ
หลังจากฉีดปุ๊บเราก็ดึงสายม้วนกลับได้เลยนะครับ
อ๋อ โหตอนเก็บก็เก็บง่ายเลยนะครับก็คือเหมือนตลับเมตรก็คือแบบปุ๊บก็สามารถเก็บได้เลยต่อไประบบต่อไปอะไรครับคุณพี่
ระบบเป่าลมครับผมระบบเป่าลมสายก็จะเหมือนกันครับผมก็คือจะดึงสามารถดึงยาวได้
คอนเซปต์ก็คือสายยาวมากเลยนะครับนี่เป่าลมได้ทั่วคันเลยใช่ไหมครับ
ครับผมก็คือสามารถเป่าได้รอบคันเลยครับผม
อ๋อ เฮ้ย และลมที่นี่นะครับเขาแรงจริงนะครับอ่าจะเห็นได้ชัดเลยว่าตรงโฟมเนี่ยเขาก็คือกระจุยกระจายเลยครับอ่า โห ลมเขาแรงจริงนะครับเนี่ย โอ้โหจะเห็นได้ชัดนะครับว่าแบบ กระจุยกระจายเลยสามารถแบบว่าไล่น้ำได้เลยนะครับ โอ้โหตอนเก็บสายก็คือเก็บเหมือนเดิมใช่ไหมครับกับลูก
เหมือนเดิมครับผมดึงเหมือนเดิมครับผมดึงแล้วก็รูดกลับ
อ๋อก็สำหรับวิธีการใช้งานก็มีด้วยใช่ไหมครับเห็นเนาะวิธีจับสาย
ครับผมเรามีวิธีการใช้งานติดอยู่ครับผม
สำหรับลูกค้าคนไหนนะครับที่กังวลว่าจะใช้ไม่ถูกก็สามารถดูป้ายวิธีการใช้งานได้เพราะว่าที่นี่ก็คือมีป้ายวิธีการใช้งานครบเลยใช่ไหมครับ
กรณีที่ลูกค้าจะซักผ้าจะอะไรปุ๊บเราก็จะมีน้ำประปาให้
โอ้โหที่นี่ก็มีครบแล้วโอ้โห เป็นน้ำสะอาดมากเลยนะครับ
น้ำสะอาดครับผม
บ้านใครนะครับที่น้ำไม่ไหลนะครับก็สามารถมาหยอดตังค์แล้วก็มาเติมน้ำที่ Catcarwash สาขาอยุธยาได้เลยนะครับ <laughs> ที่นี่ก็คือเขาครบทุกฟังก์ชันจริงๆนะครับ ผมอยากรู้ครับว่าไอ้แท่งเนี่ยผมเห็นตรงเนี้ยคือแท่งอะไรเหรอครับ
อันนี้คือแท่งกันล้อครับผมก็คือเป็น
อ๋อ
จุด stop ครับผมก็คือรถขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเพื่อไม่ให้ไปชนกับกำแพงข้างหลังก็คือจุดกันล้อมันก็ตามในห้างนะครับผมก็จะมีจุด
อ๋อ
stop ให้
แล้วระบบจัดการน้ำที่นี่ครับเป็นยังไงเหรอครับ
ก็คือเราจะเป็นรางน้ำแล้วก็จะมีบ่อพักเราจะมีบ่อพักทรายอยู่ก็คือส่วนใหญ่แล้วรถที่เข้ามาเนี่ยจะมีพวกทรายพวกอะไรมันเราก็จะมีรางน้ำอยู่แล้วรางน้ำพวกก็จะไหลไปที่บ่อพักบ่อพักคือเป็นบ่อดักทรายพอมันทรายเยอะปุ๊บเราก็จะทำการตักทรายออกเพื่อไม่ให้ทรายนั้นลงไปในท่อระบายน้ำของหมู่บ้าน
อ๋อ อ๋อ นอกจากจะเปิดร้านล้างรถนะครับก็ยังมีแบบว่าส่วนรวมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผม
ก็คือ shop เจ้าของ shop แล้วก็ shop ที่นี่ก็คือแบบว่าคำนึงในเรื่องนี้มากเลยครับเห็นเอะใจอยู่นิดนึงก็คือแบบไฟก็คือเยอะมากเลยครับเนี่ยผมนับกี่ดวงเนี่ยมีทั้งหมดกี่ดวงเนี่ยทำไมเยอะมากเลยนะครับหลอดไฟ
มันจะช่องละสองดวงทั้งหมดแปดดวงครับผม
โอ้
ทั้งหมดแปดดวง
ใครมาล้างตอนกลางคืนก็คือดึกๆตีสองตีสามก็คือไม่ต้องกลัวใช่ไหมครับว่าผีจะหลอกไฟน่าจะแบบสว่างสวย
ครับผม คือจะสว่างทั้งอันครับผม ก็จะมีผ้าเช็ดรถให้ทุกช่องแล้วก็มีฟองน้ำสำหรับเช็ดมีถังน้ำให้
อ๋อ ก็คือลูกค้าแทบไม่ต้องเอาอะไรมาเลยใช่ไหมครับก็คือพกแต่แบบว่าใครไม่พกเงินสดก็พกแค่มือถือแล้วก็เอารถมาเนี่ยก็สามารถล้างรถได้เลยครับง่ายมากโอ้นี่มีสำหรับคนที่ตัวเล็กตัวน้อยนะครับก็สามารถล้างรถได้เพราะผมเห็นมีบันไดด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมครับ ใช่ครับผมใช่ครับ
โอ้โปรโมชั่นที่นี่มีอะไรบ้างเหรอครับ
ก็จะมีล้างรถสิบครั้งก็คือฟรีหนึ่งครั้งครับผมก็คือให้ลูกค้าสามารถ add ไลน์ add ไลน์ Catcarwash Pro ก็ทักไลน์ไปแล้วก็บอกสาขาที่ที่คือสาขาหมู่บ้านสินทิวาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับผม
ก็คือแบบว่าสำหรับใครที่แบบอยากได้โปรโมชั่นดีๆก็คือแบบเป็นลูกค้าประจำก็สามารถแบบว่าล้างฟรีได้ถ้าล้างครบสิบครั้งใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
โอ้เป็นอะไรที่ดีมากเลยครับแล้วใครที่มีปัญหาก็ผมเห็นนะครับว่าก็สามารถ add ก็แจ้งปัญหาได้เลยนะครับนอกจากจะใส่ใจเรื่องแบบว่าสาธารณบริโภคหลายๆอย่างนะครับก็ยังใส่ใจลูกค้าด้วยโอ้พี่สุดยอดจริงๆเลยนะครับ
ก็คือต่อไปคือคุณพ่อมาล้างรถคุณแม่ก็ซักผ้าได้ลูกๆอาจจะเชลฟี่ได้
อ๋อ ก็คือแบบว่าแบบอ่าถ้าคุณพ่อนะครับก็คือไปล้างรถอ่ะคุณแม่อาจจะแบบว่าเอาผ้านะครับ
ก็ เอาผ้ามาซัก
ก็คือมาซักได้ส่วนคุณลูกก็อาจจะมานั่งเล่นตรงนี้ก็ได้นี่ โอ้ก็คือมีโต๊ะก็คือที่นั่งในอนาคตใช่ไหมครับ
อ่าคือ คือด้านหลังเราก็จะเป็นที่เซลฟี่เป็นมุมสวยๆให้ลูกค้าถ่ายรูปเล่นได้
โอเคครับ เราก็จบกันไปกับการรีวิวช็อป Catcarwash สาขาอยุธยาแล้วนะครับอ่าแล้วผมอยากรู้นะครับว่าถ้าผมจะเดินทางมาช็อปล้างรถ Catcarwash สาขาอยุธยานี่ครับต้องเดินทางมายังไงบ้างครับ
อ่าก็คือมาเข้ามาในหมู่บ้านนะสินทิวาธานีครับผมซึ่งอยู่ตรงข้ามกับประตูเอนิคมอุตสาหกรรมโรจนะอยู่กลางหมู่บ้านเลยครับผม
อืม เหมือนสำหรับคนที่แบบว่าอ่าเหมือนผมอะคือไปไหว้พระเสร็จก็แบบว่ารถเลอะก็สามารถมาล้างรถที่นี่ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
โห
ที่รองรับรถได้ก็คือตั้งแต่รถรถมอเตอร์ไซค์รถกระบะรถเก๋งอุปกรณ์อื่นๆอีกหลายๆอย่างที่สามารถมาล้างได้ไม่ว่าจะถังน้ำแข็งถังน้ำอะไรก็สามารถมาล้างได้ครับผม
โหก็คือแบบว่าสามารถแบบล้างได้ครบจากจักรวาล all you can wash จริงๆเลยนะครับ
เริ่มต้นก็คือหนึ่งบาทครับผมถ้าสแกนก็คือเริ่มต้นที่สิบบาท
ก็คือที่ช็อปเนี่ยผมมาอยู่นี้ก็คือเป็นช็อปที่กว้างมากเลยนะครับก็คือสามารถล้างรถได้เลยไม่ต้องกลัวอึดอัดนะครับแล้วสำหรับเออลูกค้าท่านใดที่เข้ามาไม่ถูกนะครับเออที่นี่มี จี พี เอส ใช่ไหมครับ
ที่มีมีแบบหมด จี พี เอส อยู่แล้วครับผมแล้วก็สามารถก็สามารถโทรติดต่อที่เบอร์
อ๋อ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ได้ครับผม
ก็คือตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับครับแต่ตอนนี้ผมก็มีคำถามที่สงสัยนะครับว่าทำไมนะครับคุณพี่ถึงเปิดแฟรนไชส์ล้างรถหยอดเหรียญ
สวัสดีครับ
Catcarwash ครับยังมีแฟรนไชส์อื่นๆแล้วมีธุรกิจอื่นๆที่น่าสนใจที่เปิดนะครับทำไมถึงมาเลือกที่จะเปิด
ก็เนื่องจากว่าทางหมู่บ้านเนี่ยก็คือส่วนใหญ่แล้วทุกบ้านจะมีรถมีรถทั้งมอเตอร์ไซค์รถยนต์กันมากมายหลายอย่างก็คือเป็นธุรกิจหนึ่งที่ไม่ต้องใช้คนมาดูแลเราสามารถเปิดแล้วเราไปอยู่ที่ไหนก็ได้เราก็สามารถดูผ่านกล้องดูผ่านอะไรลูกค้าก็สามารถเข้ามาล้างมาหยอดเหรียญมาทำความสะอาดล้างรถได้เองค้นหาจากในอินเทอร์เน็ตค้นหา search หาดูหลายๆธุรกิจที่เป็นเกี่ยวกับหยอดเหรียญนะแล้วเราก็มาเห็น Catcarwash เนี่ยเรื่องของการให้บริการการทำการตลาดซึ่งแล้วมันตอบโจทย์ตอบโจทย์ที่เราต้องการอยู่เพราะพื้นที่นี้ใกล้นิคมอุตสาหกรรมใกล้นิคมอุตสาหกรรมโรจนะแล้วก็มีคนใช้รถทั้งจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์จำนวนมากก็คืออย่างของ Catcarwash เนี่ยก็คือข้อดีก็คือหนึ่งเขาก็ทำการตลาดให้สามารถปรึกษาได้ทุกเรื่องมีระบบบริการที่สามารถรวดเร็วทันใจและก็แก้ปัญหาได้ทั้งทางออนไลน์และก็ทางออฟไลน์